สวัสดีครับ มาดูอีกไอเดียสำหรับคนที่ต้องการประหยัดต้องการเปลี่ยนสวิตช์สองทางเดิมให้เป็น WiFi นะครับ คุณมีไอเดียสองแบบก็คือสามารถเปลี่ยนเต้าแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนเต้าค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าบ้านเป็นแบบเก่าบล็อกตื้นเขินนะครับ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวสวิตช์รุ่นใหม่นะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนเป็น WiFi ได้ง่ายๆ เหมือนในคลิปนี้ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนสวิตช์ผนังอยากใช้แบบเดิม แต่อยากควบคุมผ่าน WiFi ได้ ก็เลยเอาไอเดียมาฝากง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ด้านบนลองสังเกตดูนะครับ เปิด ปิด เปิด ปิดนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนที่หลอดไฟได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องแกะตัวนี้ออกมาด้วยซ้ำนะครับ หรือถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนทั้งหมดนี้เพื่อความสวยงามก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวนี้เพื่อความสวยงามก็มาดูไอเดียกันนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ควบคุมด้วยกันกับตัวด้านล่างเมื่อสักครู่นะครับ คุณสามารถปิดเปิดไฟได้ ในการควบคุมก็จะเป็นการปิดแล้วก็เปิดด้านบนแบบนี้ ซึ่งผมมีตู้ control อยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดลองไล่สายดีๆ ลองสังเกตดูสายที่ไปหาหลอดไฟจะเป็นสายแบบเดิม เป็นสายสีขาวแล้วก็มีสายด้านในอยู่สองเส้นเป็นสายคู่นะครับ ในการที่จะดูวงจรสวิตช์สองทางนะครับ เขามีการเชื่อมต่อเข้าไปด้านใน แล้วก็มีการเชื่อมลงมาด้านนี้นะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ สายที่เดินมาสำหรับสวิตช์สองทางคู่นี้ก็จะเป็นสองเส้นนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าในการพ่วงเนี่ยเขาอาจจะพ่วงไปอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้ว สังเกตดูนะครับ ทุกอย่างจะเก่าหมดเลย แต่ก็ต้องการเปลี่ยนเป็นสวิตช์ WiFi ถามว่าต้องทำยังไงบ้าง ผมเอาไอเดียแบบ basic สุดๆ มาแนะนำนะครับ คุณสามารถเลือกใช้ Sonoff Basic หรือ Tuya Basic ก็ได้ เอาไปเปลี่ยนที่หลอดไฟเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแกะตัวนี้ก็ได้นะ ดูที่หลอดไฟนะครับ จะเห็นว่ามีการเชื่อมต่อหลอดไฟด้วยขั้วต่อแบบคู่แบบนี้นะครับ ก็ง่ายสุดเลยเราสามารถที่จะแยกตัวนี้ออกแล้วก็เอาสวิตช์ Sonoff Basic หรือ Tuya Basic มาต่อได้ คุณสามารถต่อขวางแบบนี้ได้เลย หรือเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ แต่ก็จะต้องปรับแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยตั้งค่าเพิ่มเติมที่ Sonoff เนื่องจากว่าหลังจากที่เราเปิดไฟตัว Sonoff ยังไม่เปิดนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อ Sonoff Basic ก็ขออนุญาตข้ามนะครับ จริงๆแล้วคุณสามารถใช้งานได้ทั้ง Sonoff Basic แล้วก็ Tuya Basic ในรูปแบบเดียวกันนะครับ หลังจากที่คุณติดตั้ง Sonoff Basic ไปแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือคุณจะต้องเข้ามาตั้งค่าตัวสถานะรีเลย์นะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟให้หลอดไฟติดทันทีเสมอนะครับ จะเป็นลักษณะของการตั้งค่า ตัว ที่เรียกว่าเป็นสถานะของรีเลย์สถานะ Power On ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วจะอยู่ในสถานะปิดแบบนี้อยู่นะครับ หรือบางท่านจะเป็นจดจำการทำงานล่าสุดนะครับสำหรับการทำงานของสวิตช์สองทางกรณีที่เราใช้ Sonoff Basic แบบนี้นะครับ ถ้าเราปิดไฟ Sonoff Basic ก็จะออฟไลน์ก็คือไฟดับไปเลยนะครับ แล้วถ้าเราเปิดไฟก็เสมือนว่า Sonoff Basic เพิ่งไฟมานั่นเอง หลังจากไฟมาก็ให้เปิดขึ้นมาทันที หลังจากนั้นหลอดไฟก็ติดทันที จะเสมือนว่า Sonoff Basic ไม่มีตัวตนทำงานไปพร้อมหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากที่เราเปิดไฟไม่ว่าจะเปิดชั้น หนึ่ง หรือชั้น สอง ก็แล้วแต่ พอเปิดปุ๊บไฟเข้า Sonoff ปั๊บ แล้วก็หลอดไฟติดทันทีนะครับ เช่นเดียวกันถ้าปิดไฟทั้งหลอดไฟแล้วก็ Sonoff Basic ก็จะออฟไลน์ไปทันทีเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็บันทึกครับ พอเป็นแบบนี้หมายความว่าพอเราเปิดสวิตช์ที่ผนังเช่นเดิม Sonoff Basic ติดนะครับ ออนไลน์ขึ้นมาทันที เราสามารถที่จะมาดูสถานะตรงนี้ได้ เขาจะออนไลน์ขึ้นมาทันทีทุกครั้งที่เปิดไฟนะครับ สามารถปิดผ่านออนไลน์ได้ เปิดได้นะครับ หลังจากตั้งค่าสถานะ Power On แล้วมาลองอีกทีครับ เปิดไฟ อ่า เห็นไหมครับ เมื่อเราเปิดไฟพอ Sonoff ไฟเข้า สถานะของ Sonoff ก็จะเปิดทันที หลอดไฟติดทันทีเช่นกันนะครับ เป็นการตั้งสถานะให้ Sonoff Basic เปิดตลอดเวลานะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนั้นก็ตามนี้ครับ ไฟเข้าทางด้านซ้าย แล้วก็ออกไปหาหลอดไฟทางด้านขวานะครับ ต่อเป็นคู่แบบนี้ง่ายๆเลย นั้นก็กลับมาจุดเริ่มต้นครับ คุณสามารถเปิดปิดที่สวิตช์ชั้นหนึ่ง แล้วจะเห็นว่าไฟทำงานปกติเหมือนเดิมเหมือน Sonoff Basic ไม่มีตัวตน เปิดปิดทันทีทันใดนะครับ หลังจากที่คุณติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทดสอบเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าสามารถควบคุมผ่าน WiFi ได้แล้ว ซึ่งกรณีนี้ไม่ว่าเราจะเปิดไฟที่ชั้น หนึ่ง หรือชั้น สอง ก็แล้วแต่นะครับ Sonoff Basic จะติดทันที แล้วก็หลอดไฟติดทันที แต่กรณีที่เราลืมปิดไฟล่ะ เราสามารถปิดผ่าน WiFi ได้นะครับ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นกรณีที่เราไม่ได้เปิดไฟนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเราปิดที่ชั้น สอง หลอดไฟดับ Sonoff ก็ออฟไลน์ไปเลยแบบนี้จะไม่สามารถควบคุมผ่านมือถือได้นะครับ ก็จะเป็นข้อเสียของการติดตั้ง Sonoff Basic หรือ Tuya Basic ลงไปแบบนี้นะครับ แต่ก็ถามว่าคุ้มค่าไหม ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าดี แทนที่เราจะเปลี่ยนสวิตช์ที่ สอง จุดที่ชั้น หนึ่ง แล้วก็ชั้น สอง เราใช้วิธีแบบนี้ไปเพิ่ม WiFi ที่บริเวณหลอดไฟก็เป็นไอเดียอีกอันนึง ซึ่งรู้สึกว่าคุ้มค่าดีครับ อาจจะยกเว้นจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆไปก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดใครเชื่อมต่อไม่ได้หรือมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ